ปลาเก็บกุ้ง การให้ทาน การให้ทานคืออะไรครับหลวงพ่อ อยากให้พูดถึงเรื่องการให้ทานนะครับ การให้ทาน
การให้ทาน การให้ทานคือขจัดความตระหนี่
การให้ทาน
เพราะมัจฉริยะความตระหนี่มันเป็นธรรมที่ปิดกั้นไม่ให้รู้คุณความดี เพราะพระอริยเจ้า ไปจนถึงพระพุทธเจ้า ต้องให้ทานก่อน เพราะเป็นบารมี10ทัศ บารมี10ทัศ
บารมี10 ทัศ
เคยท่องอยู่บารมี10ทัศ ทานศีลเนกขัมมะปัญญาวิริยะ
อันนี้
ขันติสัจจะ
ทาน
อธิษฐาน
บารมีสัมปันโนอันบอก
เมตตาแล้วก็อุเบกขา
เมตตาปานี
10 อย่าง บารมี10 อย่าง
อุเบกขามุทิตา
ครับปฏิบัติบารมี10อย่างได้จึงสิได้อริยะ ถ้าบารมี30ทัศนี้ได้ ถ้าบารมี30ทัศนี้ได้ถึงขั้นเป็นพระพุทธเจ้า
โอ้
บารมี30ทัศ
30ทัศ <laughs> แซ่บเวอร์ ขนมปัง
การให้ทาน กับบุคคลมีอยู่14จำพวก14ประเภท การให้ทานประเภทแรกคือการให้ทานกับพระพุทธเจ้า ประเภทแรก ในบารมี นับบ่ได้ การให้ทานพระพุทธเจ้าแล้วก็มาพระเจกพระปัจเจกพุทธเจ้ารองลงมาพระปัจเจก
พระปัจเจกพุทธเจ้า
ก็นับประมาณบ่ได้กันพระปัจเจก พระปัจเจกแล้วก็ พระอรหันต์ พระอรหันต์แล้วก็มา อรหันตมรรคอรหันตผลแล้วก็อรหันตมรรคนะ
ไม่อยากจะนอน
แล้วก็อนาคามีผล แล้วก็พระอนาคามีมรรค แล้วก็รองลงมาคือสกทาคามีผลแล้วก็รองจากสกทาคามีผลกับสกทาคามีมรรค แล้วรองลงมาจากพระสกทาคามีกับพระโสดาบัน โสดาปัตติผล พระโสดาปัตติผล
สนทนาธรรมกับพระอาจารย์สันตินะครับ ระหว่างรอไปแต่งพระ
โสดาปัตติผลแล้วก็โสดาปัตติมรรค
ตอนนี้เวลาประมาณ 6 ทุ่มกว่าๆนี่
แล้วก็มาการให้ทานแก่ นักบวชนอกศาสนาผู้ไม่มีกิเลส อันนี้ก็ได้โกฏแสนมหากัป ได้บารมีโกฏแสนมหากัป แล้วก็มาให้ทาน แก่มนุษย์ผู้มีศีล ได้แสนอัตภาพ
บรรยากาศ ที่วัดถ้ำแก้วนะครับ
แล้วก็ให้ทานแก่มนุษย์ที่ไม่มีศีล ก็ได้เหมือนกัน ได้ 10,000 อัตภาพ คนที่มนุษย์ที่ไม่มีศีล แล้วก็ให้ทานแก่ สัตว์เดรัจฉาน สัตว์เดรัจฉานได้ ก็ได้บารมีเหมือนกัน สัตว์เดรัจฉาน
แบ่งกัน
แต่จะได้น้อยกว่า มนุษย์ผู้ไม่มีศีล ให้ทานแก่คนที่ไม่มีศีลก็ได้บุญเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าไม่ได้บุญ แต่ได้บุญน้อย น้อยกว่า อันนี้การให้ทานบุคลิกทานบุคลิกทาน ให้ทานแก่สงฆ์สาวก ภิกษุห้ารูปนี่ก็เท่ากับ ให้ทานกับพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าท่าน ให้ภิกษุสงฆ์ ครบสงฆ์นี่ เทียบเท่า พระพุทธเจ้า ไม่ว่าจะเป็นการให้ทานหรือว่าอะไรก็ เป็นแทนได้การประกอบพิธี ส่วนการให้ทานมันก็มีอยู่3ระดับ ให้ทานวัตถุสิ่งของภายนอก แล้วก็ให้ทาน อวัยวะ ให้ทานเลือดเนื้อ แล้วก็ให้ทานชีวิต ให้ชีวิต ให้ดวงตา อย่างพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านก็ก่อนที่จะท่านตรัสรู้ก็ได้ให้ทานมหาทาน ทานลูกแล้วก็เมีย เป็นทานครั้งสุดท้าย ถึงได้วาจาสิทธิ์ จากองค์ปู่ประกาศิทธิ์ ถึงได้รับพรจากองค์ปู่ประกาศิทธิ์ว่า บารมีที่สะสมมานั้นเต็มแล้ว พร้อมที่จะตรัสรู้ได้ ในชาติหน้า ไม่ว่าจะเป็น สาวกหรือว่าพระโพธิสัตว์นี้ก็จะทำคุณงามความดีอะไรก็แล้วแต่ ก็จะอยู่ในการ รู้เห็นของสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันทั่วทุกคน ไม่มีใครรอดพ้น สายตาของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่เรามองไม่เห็น เพราะว่าการกระทำอะไรก็แล้วแต่ท่านก็จะจดบันทึกไว้
อืม
จดบันทึกไว้ทุกคน การทำดีถึงแม้ว่าคนอื่นไม่เห็น
สาธุสาธุครับ
แต่ว่าตัวเรานี่ก็จะเห็น